สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Money Delivery นะคะ ในค่ำคืนของวันอังคารที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วค่ะ ค่ำคืนนี้พบกับคุณสุตาและดิฉันนาทิพย์ระดาค่ะ
ค่ะ วันนี้พูดถึงตลาดหุ้นบ้านเราก็ยังปรับขึ้นมาได้เพียงเล็กน้อยนะคะ ปิดที่ประมาณ
อืม
หนึ่งพันห้าร้อยสาม จุด ส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเรื่องของบอนด์ยิลด์ด้วยที่ค่อยๆ
ค่ะ
ปรับตัวลดลง
ค่ะ
นะคะ นอกจากนี้เองเนี่ยถ้าไปดูเรื่องของการลงทุนของนักลงทุนเนี่ยส่วนใหญ่จะไปดูในหุ้นของ
อืม
รายรายตัวไปเลือกหุ้นย่อยๆกันมากกว่านะ
อ่า นะคะ เรียกว่าเป็น selective buy มากยิ่งขึ้นนะคะ
อืม
สำหรับตลาดหุ้นไทยนะคะ ซึ่งก็ถือว่าสวนกระแสของตลาดหุ้นโลกแล้วค่ะ เพราะว่าวันนี้ตลาดในโซนเอเชียนั้นร่วงลงมาค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะคะ หลังจากที่จีนออกมาเบรกบอกว่าตอนนี้เนี่ยมันอาจจะเกิดฟองสบู่ขึ้นในภาวะการลงทุนนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูเรื่องนี้กันเลยดีกว่านะคะ ในวันนี้ค่ะทางด้านของทางการจีนนะคะ ออกมาระบุว่าสถานการณ์การลงทุนณปัจจุบันอยู่ในภาวะเปราะบางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นสหรัฐหรือว่ายุโรปนะคะ ล้วนแล้วแต่น่าจะเกิดภาวะฟองสบู่ มีโอกาสปรับปรับพักฐานในระยะเวลาอันใกล้ พอออกลงมาแบบนี้ทำให้นักลงทุนกังวลค่ะว่าอาจจะมีการออกมาตรการคุมเข้มทางการเงินเพิ่มเติมจากจีนหรือไม่นะคะ โดยทางด้านของหน่วยงานที่ออกมาระบุสถานการณ์ดังกล่าวนะคะ ก็เป็นหน่วยงานในการที่จะเข้ามาดูแลสถานการณ์ทางด้านการเงินละค่ะ โดยในวันนี้นะคะจะเห็นได้ว่าภาพรวมของการลงทุนในตลาดหุ้นโซนเอเชียล้วนแล้วแต่ปรับตัวลดลงค่อนข้างแรง เนื่องจากว่านายเกาชู่ชิง ประธานคณะกรรมการฝ่ายกำกับดูแลด้านการธนาคารและการประกันของจีน เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวที่กรุงปักกิ่งว่าเขามีความกังวลเกี่ยวกับภาวะความเสี่ยงที่เกิดขึ้นจากภาวะฟองสบู่ในตลาดเงินทั่วโลก และตลาดอสังหาริมทรัพย์ของจีนด้วย โดยมองว่าตลาดการเงินในสหรัฐและยุโรปนั้นอาจเผชิญกับภาวะฟองสบู่แตกหลังจากที่ปรับตัวเพิ่มขึ้น ตรงกันข้ามกับทิศทางเศรษฐกิจที่แท้จริงที่ยังฟื้นตัวไม่มากนักแนวโน้มตลาดตอนนี้กำลังเผชิญกับการปรับฐานในไม่ช้านี้ค่ะ ในเการะบุบอกว่าปัญหาฟองสบู่ในตลาดอสังหาริมทรัพย์ของจีนนั้นเป็นเรื่องใหญ่ เนื่องจากประชาชนจำนวนมากซื้อบ้านเพื่อการลงทุนหรือซื้อเพื่อเก็งกำไร ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่อันตรายอย่างมาก พร้อมกันนี้ ซี บี ไอ อาร์ ซี หรือว่าคณะกรรมการกำกับดูแลด้านการธนาคารและประกันของจีนนะคะ กำลังจับตามองเม็ดเงินลงทุนที่ไหลเข้าสู่ประเทศจีน เพื่อรับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจและอัตราดอกเบี้ยที่ปรับตัวสูงขึ้นโดยประเมินว่าการไหลเข้านี้ยังอยู่ในระดับที่ควบคุมได้ การแสดงความคิดเห็นดังกล่าวสร้างความวิตกกังวลค่ะ ทำให้จีนนั้นมีการมองว่าจีนอาจจะออกนโยบายควบคุมการขยายตัวอย่างร้อนแรงของเศรษฐกิจ ซึ่งเป็นปัจจัยถ่วงทำให้ตลาดหุ้นในโซนเอเชียวันนี้ ปรับตัวลดลงค่ะ
ภาคอสังหาริมทรัพย์ของจีนนี่ถือว่าเป็นสัดส่วนที่ใหญ่นะต่อ จี ดี พีของประเทศเขา
อืม
แล้วก็ถ้าไปดูคนที่มีเงินเศรษฐีจีนเนี่ยเขาก็มักที่จะเลือกลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นี่แหละเพียงแต่ลงทุนไปแล้วไม่ปล่อยเช่ามันก็เลยกลายอาจจะเป็นเหมือนลักษณะของลงทุนที่จมไปในอสังหาซะส่วนใหญ่
ใช่ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อค่ะนะคะก็เป็นธรรมชาตินะคะ
อืม
ถ้าหากว่ามีการถือครองจำนวนมาก ถ้าเกิดราคาล้มละลายขึ้นมา อาจจะเป็นลักษณะเหมือนกับช่วงของการเกิดวิกฤต เรื่องของสินเชื่อจดจำนองบ้านในอดีตด้วยอืม
อืมใช่แล้วค่ะ จากจีนนะคะเราพามาดูต่อกันที่เรื่องของการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด
ค่ะ
สิบเก้าพอเริ่มมีการฉีดป้องกันให้กับประชากรในหลาย
ค่ะ
ๆ ประเทศในจำนวนที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อย ๆ แล้ว ตอนนี้นะคะเขาก็เลยมีแนวคิดในฝากฝั่งของยุโรปค่ะว่า ถ้าอย่างนั้นแล้วจะเปิดโอกาสค่ะให้คนที่ฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยได้เดินทางไปมาหาสู่กันระหว่างประเทศได้ง่ายมากยิ่งขึ้น เป็นลักษณะของคล้ายๆคอนเซปต์ที่เรียกว่าเป็นวัคซีนพาสปอร์ตในบ้านเราที่เคยพูดคุยกันก่อนหน้านี้นะคะ ซึ่งล่าสุดนี้ค่ะทางนายมาการิทิส ชีนัส รองประธาน อี ซี นะคะได้กล่าวระหว่างที่เขาแถลงข่าวออนไลน์ หลังการประชุมอย่างไม่เป็นทางการ ระหว่างรัฐมนตรีสาธารณสุขของสหภาพยุโรปหรือ อี ยู โดยบอกว่าวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมนี้ คณะกรรมาธิการยุโรปหรือ อี ซี จะเสนอให้มีการออกใบอนุญาตเดินทางระบบดิจิทัลนะคะ หรือว่า Digital Green Pass เพื่อให้ยุโรปกลับมาเปิดพรมแดนได้อย่างปลอดภัย โดยยังคงต้องยึดถือปฏิบัติตามมาตรการสำคัญที่ปฏิบัติกันมาจนถึงปัจจุบันนี้ และการประชุมจะมุ่งเน้นไปที่การเดินทางท่องเที่ยว และยกเลิกมาตรการล็อกดาวน์ด้วย นายชินัสบอกว่าใบอนุญาตเดินทางระบบดิจิทัลนี้จะมีข้อมูลการฉีดวัคซีน ผลการตรวจโควิด สิบเก้า และใบรับรองแพทย์หลังหายจากอาการป่วยแล้ว ที่สำคัญนะคะ เขาจะคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล การรักษาความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวให้ด้วยค่ะ ส่วนทางนางเออร์ซูล่า ฟอนเดอร์เลเยน ประธาน อี ซี เนี่ยก็โพสต์ ทวิตเตอร์ บอกว่าใบอนุญาตเดินทางระบบดิจิทัลนี้ควรจะช่วยอำนวยความสะดวกในการดำเนินชีวิตให้กับชาวยุโรป และช่วยให้การเดินทางข้ามพรมแดนในสหภาพยุโรป หรือว่าต่างประเทศทำได้อย่างปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางเพื่อการไปทำงาน หรือว่าการท่องเที่ยวก็ตามค่ะ
ความหวังนะคะในการที่จะทำให้คนเดินทางระหว่างประเทศได้มากยิ่งขึ้น ก็เป็นตัวหนึ่งที่จะช่วยให้การฟื้นฟูด้านการท่องเที่ยว หรือแม้กระทั่งการนำเอารายได้เนี่ยนะคะ กลับมาฟื้นฟูประเทศเหล่านั้นให้รวดเร็วได้มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
ค่ะ
ไปดูกันต่อค่ะ อีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจนะคะ ในช่วงภาวะโควิด สิบเก้า หนึ่งในประเทศที่สามารถเติบโตได้เป็นอย่างดีก็คือเกาหลีใต้
อืม
นะคะ เกาหลีใต้เนี่ยนะคะเขามีลักษณะโดดเด่นและค่ะ เขาสามารถที่จะบูสต์กำลังซื้อภายในประเทศรวมไปถึงนะคะ สามารถที่จะสร้างศักยภาพการดึงดูดด้านสินค้าของเขาทำให้การส่งออกนั้นยังเติบโตได้ล่าสุดนะคะ ทางด้านของรัฐบาลเกาหลีใต้ก็มีการเตรียมออกมาตรการและงบประมาณต่างๆและค่ะช่วยเหลือผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ให้สามารถเติบโตได้อย่างแข็งแกร่งผ่านภาวะโควิด สิบเก้า ต่อไปได้นะคะ โดยตอนนี้กำลังร่างงบประมาณพิเศษวงเงิน สิบห้า ล้านล้านวอนหรือ หนึ่ง จุดสามสามแปด หมื่นล้านดอลลาร์ เพื่อช่วยเหลือธุรกิจขนาดเล็กปกป้องตำแหน่งงาน หลังจากที่โควิด สิบเก้า ระลอกใหม่เนี่ยทำให้ต้องมีการเว้นระยะห่างทางสังคม กระทบต่อธุรกิจต่างๆ โดยกระทรวงการคลังเกาหลีใต้เปิดเผยค่ะว่าค่าใช้จ่ายของทั้งหมดของรัฐบาลนั้น แต่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านล้านวอนในปีนี้ เพิ่มขึ้น สิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนหน้า ในขณะที่คาดว่ารายได้จากภาษีจะเติบโตเพียง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ โดยกระทรวงคาดว่าอัตราส่วนหนี้สินต่อผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศจะลดลง แปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ระดับต่ำสุดเป็นประวัติการณ์ที่ สี่สิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ เมื่อเทียบกับ สี่สิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในปีก่อนหน้า นอกเหนือจากนี้นะคะ ทางด้านของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังด้านงบประมาณอัลโดกอลระบุต่อสื่อมวลชนค่ะว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องการสร้างความมั่นใจว่าไม่มีจุดบอดเมื่อต้องใช้เงินทุนสนับสนุนสำหรับธุรกิจขนาดเล็กเทียบกับวิธีการที่เคยช่วยเหลือไปก่อนหน้านี้นะคะ รัฐบาลยังเรียกร้องให้กลุ่มบริษัทแบ่งปันผลกำไรบางส่วนให้แก่ธุรกิจขนาดเล็กที่ต้องเผชิญผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในขณะที่ผู้ส่งออกรายใหญ่สามารถมีรายได้ฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็ว ค่าใช้จ่ายของรัฐบาลดังกล่าวนี้จะเพิ่มเติมจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อต่อสู้กับโควิด สิบเก้า จำนวน สามร้อยสิบ ล้านล้านวอนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเป็นช่วงที่ จี ดี พี หดตัว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ระดับต่ำสุดนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นต้นมาค่ะ
ค่ะผลกระทบของโควิด สิบเก้า เนี่ยคือทั่วถึงไม่ว่าจะเป็นกิจการขนาดใหญ่หรือว่าธุรกิจรายย่อยธุรกิจเอส
อืม
เอ็ม อี เกาหลีใต้เองเขาก็มองเห็นตรงนี้เพราะว่าเป็นจำนวนไม่น้อยเลยนะคะที่พอเจอโควิด
ค่ะ ค่ะ
สิบเก้า เข้าไปแล้วธุรกิจไปต่อไม่ได้ต้องการทั้งเรื่องของสินเชื่อนะความช่วยเหลือต่างๆอันนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่ภาครัฐให้ความสำคัญแล้วก็เน้นลงมาเพิ่มงบประมาณที่จะช่วยเหลือในส่วนนี้ด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
กลับมาติดตามเรื่องของการลงทุนตลาดหุ้นในช่วงเวลานี้หน่อย คนที่เป็นนักลงทุนก็ต้องการคำแนะนำนะคะว่าเราจะลงทุนอย่างไรนะคะปัจจัยบวกปัจจัยลบที่มีต่างๆเนี่ยก็ต้องปรับตามสถานการณ์กันด้วย
อืม ค่ะ
ล่าสุดนี้ก็มีคำแนะนำนะคะจากทาง Goldman Sachs ค่ะ ที่เขาบอกว่าถ้ามองในตลาดหุ้นเอเชียนะคะ ตอนนี้อยากจะให้โฟกัสไปที่หุ้นกลุ่มที่จะฟื้นตัวกลับมาได้ ได้ประโยชน์จากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจนะคะ อันนี้ประเมินจากสภาพความเป็นจริงณปีนี้เลยนะคะซึ่งทีมวิเคราะห์นะคะของ Goldman Sachs เนี่ยเขาบอกว่าตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียมีโอกาสที่จะเติบโตได้อีกนะคะ แนะนำว่าให้นักลงทุนเข้าซื้อหุ้นวัฏจักร หรือหุ้นที่คาดว่าจะได้ประโยชน์จากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ เนื่องจากเศรษฐกิจเอเชียยังมีแนวโน้มดีดตัวขึ้นอย่างแข็งแกร่ง จากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ ค่อยๆเริ่มดีขึ้นสถานการณ์ดีขึ้นนะคะนักวิเคราะห์ของ Goldman Sachs คาดว่าการขยายตัวของเศรษฐกิจเอเชียจะช่วยชดเชยผลกระทบที่เกิดจากความเสี่ยงด้านอัตราดอกเบี้ย และเชื่อมั่นว่าตลาดหุ้นเอเชียจะสามารถต้านทานปัจจัยลบจากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรที่ปรับตัวสูงขึ้นในปีนี้ได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสค่ะที่นักลงทุนสามารถเข้าทยอยซื้อเมื่อตลาดเข้าสู่ภาวะพักฐาน ขณะเดียวกันยังประเมินด้วยว่าตลาดหุ้นเอเชียจะไม่ได้รับผลกระทบมากนักนอกจากว่าอัตราผลตอบแทนพันธบัตรจะพุ่งขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ หรือว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดส่งสัญญาณเปลี่ยนแปลงนโยบายการเงิน นอกจากนี้ค่ะยังปรับเพิ่มน้ำหนักความน่าลงทุนของหุ้นกลุ่มพลังงาน และกลุ่มประกันในตลาดหุ้นเอเชียเป็น overweight โดยพิจารณาจากเงินหมุนเวียนในระบบที่แข็งแกร่งขึ้น ขณะเดียวกันนะคะก็ปรับลดน้ำหนักหุ้นกลุ่มอินเทอร์เน็ต และกลุ่มสื่อเป็น neutral เพื่อลดความเสี่ยงจากอัตราดอกเบี้ยค่ะ
ดูภาพการฟื้นตัวนะคะของนานาประเทศไปแล้ว หรือแม้กระทั่งมาตรการชะลอความร้อนแรงของจีนแล้วนะคะ ไปดูกันต่อดีกว่าทิศทางของราคาทองคำนะคะ ช่วงที่ผ่านมาค่อนข้างทำให้นักลงทุนที่ถือทองคำกังวลใจแล้วค่ะ แต่ระดับต่ำสุดเนี่ยใกล้ๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญแล้วนะคะ ดังนั้นช่วงหน้าเราจะมาประเมินกันว่ามีโอกาสลงไปได้ต่ำกว่านี้อีกไหมและมีปัจจัยอะไรที่กลับมากระทบกันบ้าง ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะ มาในช่วงนี้ค่ะ เราจะมาตรวจสอบทิศทางของราคาทองคำกันสักหน่อยนะคะหลังจากที่ทำจุดต่ำสุดรายวันเรียกว่าอย่างนั้นได้เลยนะคะ
ค่ะ
ทิศทางราคาทองคำต่อจากนี้ไปจะต้องมีการวางแผนการลงทุนอย่างไรค่ะ ไปพูดคุยกันกับคุณวรุษรุ่งขำผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์จาก วาย แอล จี Bullion and Future ค่ะ สวัสดีค่ะคุณวรุษค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแพทสวัสดีครับคุณนุ้ยครับ
ค่ะ ประเมินเรื่องของราคาทองคำในช่วงสัปดาห์นี้เป็นยังไงบ้างคะ เพราะว่าถือว่ามีการปรับตัวลงมาพอสมควรเหมือนกัน มองแนวโน้มว่าต่อจากนี้ไปทิศทางจะเป็นยังไง มีปัจจัยอะไรสำคัญสำคัญต้องจับตามองบ้างคะ
ครับในระยะสั้นทิศทางราคาทองคำไม่ค่อยดีครับระหว่างสัปดาห์ยังมีการปรับฐานแล้วก็อ่อนตัวลงทำระดับต่ำสุดครั้งใหม่ในรอบกว่าแปดเดือนนะครับขณะที่ราคา rebound แล้วก็ฟื้นตัวขึ้นยังคงมีแรงขายทำกำไรระยะสั้นสลับกลับลงมาครับจะเห็นได้ว่านักลงทุนเนี่ยมีความเชื่อมั่นต่อแนวโน้มภาวะเศรษฐกิจ ที่มีมุมมองเชิงบวกมากขึ้นนะครับทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยก็เลยถูกลดความน่าสนใจลงมาครับนอกจากนี้ความคืบหน้าเกี่ยวกับพัฒนาการของวัคซีนก็ยังคงเป็นอีกปัจจัยตัวหนึ่งนะครับที่กระตุ้นแล้วก็เรียกความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนว่าเศรษฐกิจโลกอาจจะฟื้นตัวขึ้นหลังจากมีวัคซีนต้านไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ได้รับการอนุมัติในหลายๆยี่ห้อนะครับประเด็นดังกล่าวครับเลยทำให้นักลงทุนเนี่ยจับตาดูในส่วนของการดำเนินมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจากบรรดาเหล่าธนาคารกลางขนาดใหญ่นะครับซึ่งหลายคนก็กังวลครับว่าหากเศรษฐกิจฟื้นตัวหรือมีสัญญาณสดใสมากๆก็อาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้บรรดาธนาคารกลางต่างๆรวมทั้งในส่วนของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟด ถอนในส่วนของมาตรการผ่อนคลายนโยบายการเงินออกไปนะครับ ความวิตกกังวลดังกล่าวยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่กลับเข้ามากดดันในส่วนของตัวราคาทองคำในระยะสั้นครับประกอบกับความหวังว่าจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของคุณโจไบเดนที่เรารู้จักกันในนามของ American Resolve Plan นะครับก็น่าจะทำให้ทิศทางเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐมีสัญญาณสดใสและก็กระเตื้องขึ้นโดยภาพรวมดังกล่าวหรือการคาดการณ์ดังกล่าวครับก็ยังสร้างแรงกดดันต่อทิศทางราคาทองคำอยู่ แต่อย่างไรก็ตามนะครับณปัจจุบันเนี่ยเราเห็นราคาทองคำเริ่มมีสัญญาณของการฟื้นตัวแล้วก็ดีดตัว rebound ขึ้นมาบ้างนะครับ
ค่ะ
แรงขายในตัวสินทรัพย์เสี่ยงหรือตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียตลาดหุ้นจีนวันนี้มีสัญญาณการปรับฐานแล้วก็มีการอ่อนตัวลงส่วนหนึ่งต้องบอกว่ามาจากความวิตกกังวลเกี่ยวกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของคุณโจไบเดนนะครับอาจจะถูกบั่นทอนหรือลดวงเงินจากการเคยส่งสัญญาณว่าจะมีมาตรการ กระตุ้นเศรษฐกิจวงเงิน หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเต็มจำนวนนะครับ วงเงินดังกล่าวเนี่ยอาจจะไม่เต็มจำนวนโดยในส่วนของทางพรรคเดโมแครตของคุณไบเดนเองพยายามที่จะให้มีการผ่านในส่วนของร่างกฎหมายดังกล่าวโดยยอมถอนข้อเสนอเกี่ยวกับการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำที่ระดับ สิบห้า ดอลลาร์ต่อชั่วโมงออกไปนะครับประเด็นดังกล่าวครับทำให้ ความการคาดการณ์ต่อมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจทางการคลังนะครับเอ่อที่จะส่งผลเชิงบวกต่อเศรษฐกิจของสหรัฐถูกบั่นทอนและก็ถูกลดลงนะครับจนเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับเข้ามากระตุ้นทองคำครับแต่วงเงินกระตุ้นเศรษฐกิจที่ลดลงหรือน้อยลงก็ทำให้ทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ป้องกันภาวะเงินเฟ้อก็ถูกลดความน่าสนใจตามไปด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็เลยอาจจะทำให้ทองคำเนี่ยขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นได้ไม่ไกลนอกจากนี้ครับในส่วนของผู้ คุม กฎระเบียบเกี่ยวกับการเงินในฝั่งจีนนะครับมีการออกมาแสดงท่าทีแล้วก็ส่งสัญญาณเกี่ยวกับความวิตกกังวลต่อภาวะฟองสบู่ทางการเงินในเศรษฐกิจโลกแล้วก็ภาวะฟองสบู่ในฝั่งจีนนะครับท่าทีดังกล่าวก็สะท้อนให้เห็นเหมือนกันครับว่าทิศทางเศรษฐกิจที่ขยายตัวอย่างร้อนแรงและก็รวดเร็วอาจจะทำให้ทางการจีนเองมีการออกมาตรการการคุมเข้มไม่ให้เศรษฐกิจมีทิศทางแล้วก็มีแนวโน้มขยายตัวหรือร้อนแรงมากเกินไปครับความเสี่ยงดังกล่าวก็เลยเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับเข้ามากดดันตลาดหุ้นจีนแล้วก็กลับมาหนุนทองคำในช่วงสั้นเหมือนกันครับ
ค่ะ
อืม
วันนี้จะเห็นได้ว่าทิศทางราคาทองคำทำราคาต่ำสุดอยู่สักประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ด เหรียญนะคะ มีโอกาสต่ำกว่านี้อีกไหมคะ แนวรับแน่นๆนี่พอจะเห็นหรือเปล่า เพราะว่าหลายๆคนกังวลว่าพอข้ามปีมาแบบนี้ร่วงลงมาเนี่ยนะคะ เกือบๆสามร้อยเหรียญแล้ว ยังมีรูมที่จะลงไปอีกได้มากน้อยแค่ไหนคะ
ครับในในส่วนของการปรับฐานแล้วก็อ่อนตัวลงนะครับเอ่อณตอนนี้เองต้องบอกว่าราคาในระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ต้นๆเนี่ยถือว่าไม่ได้แพงนะครับแต่เนื่องจากปัจจัยพื้นฐานแล้วก็การคาดการณ์ต่อภาวะเศรษฐกิจก็ยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่ยังคงสร้างแรงกดดันเราจะเห็นได้ว่ากองทุนขนาดใหญ่อย่างเช่น เอส พี ดี อาร์ Gotus ซึ่งเป็น อี ที เอฟ กองทุนทองคำขนาดใหญ่ยังขายทองคำอย่างต่อเนื่องนะครับ แนวโน้มดังกล่าวอาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่ทำให้ราคาทองคำตลาดโลกเนี่ยเกิดการปรับฐานหรือการอ่อนตัวลงต่อได้นะครับซึ่งถ้าเกิดหลุดในส่วนของโซนแนวรับบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสาม เหรียญ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ลงมาเราให้แนวรับถัดไปบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเอ่อเรายังมองนะครับว่าทิศทางแล้วก็โมเมนตัมของตัวราคาทองคำ อาจจะต้องจับตาดูการเคลื่อนไหวแล้วก็จังหวะของการ rebound แล้วก็การดีดตัวขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าราคาเนี่ยหยุดในส่วนของการทำระดับต่ำสุดครั้งใหม่จากวันก่อนหน้าหรือพยายามทรงตัวหรือสร้างฐานได้ก็น่าจะทำให้มีแรงซื้อกลับเข้ามาพยุงหรือหนุนราคาทองคำมากยิ่งขึ้นรวมทั้งในส่วนของปัจจัยพื้นฐาน ต่อการคาดการณ์แนวโน้ม เศรษฐกิจนะครับถ้าเริ่มมีสัญญาณเปลี่ยนแปลงไปเราก็มองว่าน่าจะทำให้เกิดแรงซื้อดันให้ราคาทองคำ rebound แล้วก็ฟื้นตัวขึ้นได้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับราคาทองคำในระยะสั้นเนี่ยอาจจะต้องจับตาดูการ rebound แล้วก็การฟื้นตัวขึ้นครับถ้ายังไม่ผ่านในส่วนของแนวต้านในโซน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับเรายังมองว่าการ rebound หรือการดีดตัวขึ้นของราคาทองคำยังเป็นแค่ technical rebound หลังจากราคาทองคำปรับฐานหรืออ่อนตัวลงนะครับก็แนะนำว่าอาจจะเป็นลักษณะของการทยอยแบ่งทองคำออกขายเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงก่อนนะครับเราก็รอราคาอ่อนตัวแล้วก็ย่อตัวลงมาใกล้ในส่วนของโซนแนวรับในโซน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ด หนึ่งพันเจ็ดร้อยสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่อยเข้าซื้อคืนก็น่าจะเป็นกลยุทธ์การลงทุนที่ปลอดภัยในช่วงนี้ซึ่งโซนแนวต้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับคิดเป็นเงินบาทไทยก็ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่นห้าพันสามร้อย บาทต่อบาททองคำครับแล้วก็โซนที่จะทยอยเข้ามาซื้อคืนนะครับบริเวณโซน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ด หนึ่งพันเจ็ดร้อยสาม ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดของวันนี้นะครับก็จะอยู่ราวๆประมาณ สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำแต่ว่าถ้ายืนเหนือระดับดังกล่าวไม่อยู่จริงๆเอ่ออาจจะจับตาดูแนวรับถัดไปครับบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า คิดเป็นเงินบาทไทยก็ประมาณ สองหมื่นสี่พันสองร้อย บาทต่อบาททองคำครับ
ได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะนะคะถ้าเชื่อว่าคุณผู้ชมได้ยินไม่ผิดนะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
แนวรับถัดไป
อืม
หนึ่งหกสามห้า
ค่ะ
คือค่อนข้างลึกเลยนะคะ เรียกว่าใกล้ๆจุดสตาร์ทของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่พุ่งทะยานในช่วงต้นปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม คือสตาร์ทอยู่สักประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย นะคะ แล้วก็ไปแตะ สองพันยี่สิบ สองพันเจ็ดสิบ นะคะ แล้วก็ไหลลงมาอยู่ณปัจจุบันนี่แหละ
ค่ะจับตากันเพราะว่าบางคนบอกว่าคนละเรื่องกับปีที่แล้วเลยนะคะมาในปีนี้ใครจับจังหวะการลงทุนก็ต้องดูปัจจัยพื้นฐานแล้วก็ปัจจัยอื่นๆที่มีผลให้ดีเลยทีเดียว
อืม ค่ะ อาค่ะ ค่ะ ค่ะ เรียกว่าทองคำสามารถลงทุนได้ทั้งสองขานะคะ คือมีขาที่ขายได้ใน Gold Future นะคะ หรือว่าจะเป็นลักษณะของการซื้อสะสมได้นะคะ ก็ต้องมีการบริหารพอร์ตดีๆแล้วค่ะ พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าค่ะ มาอัปเดตแนวโน้มการลงทุนที่น่าสนใจ ผ่านกองทุนเด่นหรือว่าบริการอื่นๆที่น่าสนใจกันต่อค่ะ ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
กลับมาช่วงนี้พูดคุยกันถึงผู้ประกอบการภาคการท่องเที่ยวกันหน่อย ช่วงที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าเขาพูดถึงว่าอยากจะเป็นกลุ่มแรกๆที่ได้ฉีดวัคซีนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อที่จะทำให้บุคลากรหรือว่าคนที่ทำงานในวงการเนี่ยกลับมาทำงานให้บริการลูกค้าได้อย่างมั่นใจมากขึ้น อันนั้นเป็นส่วนหนึ่ง
ค่ะ
แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งค่ะเขายังคงต้องการวงเงินช่วยเหลืออยู่นะคะ ในการที่จะรันธุรกิจไปต่อ เพราะว่าปีที่แล้วพอผลกระทบของโควิด สิบเก้า ทำให้นักท่องเที่ยวหดหายไป แน่นอนว่าค่าใช้จ่ายต่างๆยังมีอยู่นะคะ ดังนั้นเงินทุนส่วนนี้ยังจำเป็นที่เขาต้องการเพื่อที่จะฟื้นธุรกิจให้กลับมาได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ซึ่งล่าสุดนี้นะคะ ทางด้านของบสย.ค่ะ เขาเตรียมที่จะเปิดตัวนะคะ โครงการที่จะช่วย เอส เอ็ม อี ภาคการท่องเที่ยวแล้วนะคะ ซึ่งกรรมการและผู้จัดการทั่วไปบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม ดอกเตอร์รักวรกิจโภคาธร ก็ออกมาเปิดเผยรายละเอียดค่ะ ว่าจากผลกระทบของโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะกับภาคธุรกิจท่องเที่ยวดังนั้นนะคะจึงมีการเร่งเปิดตัวโครงการ บสย. เอส เอ็ม อี ไทยสู้ภัยโควิด สอง เพื่อให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ในกลุ่มธุรกิจท่องเที่ยวและธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องได้ฟื้นคืนกลับมาได้นะคะ วงเงินค้ำประกันอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ล้านบาท ฟรีค่าธรรมเนียมค้ำประกันใน สอง ปีแรก และค้ำประกันสูงสุดต่อรายอยู่ที่ หนึ่งร้อย ล้านบาท ระยะเวลาค้ำประกันสูงถึง สิบ ปีค่ะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ดำเนินโครงการ บสย. เอส เอ็ม อี ไทยสู้ภัยโควิด หนึ่ง วงเงินเต็มไปแล้วด้วยนะคะ โดยคาดว่าการดำเนินโครงการนี้จะสร้างสินเชื่อในระบบไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท และยังช่วยพยุงการจ้างงานในระบบเศรษฐกิจได้ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน ราย ขณะเดียวกันโครงการนี้ยังสนับสนุนธนาคารให้สามารถพิจารณาสินเชื่อให้กับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ด้วยอัตราการช่วยเหลือค่าประกันชดเชย Max Claim เนี่ยสูงถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถือเป็นการชดเชยความเสียหายในอัตราสูงที่สุดของโครงการค้ำประกัน บสย.โดยเปิดรับคำขอตั้งแต่วันที่ สอง มีนาคมนี้ค่ะ ไปจนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
นอกจากกำลังใจที่มาจากทุกฝ่ายแล้วนะคะกำลังเงินก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะที่จะต้องเข้าไปช่วยเยียวยาถ้าหากว่าสถานการณ์ณปัจจุบันนี้ภาคธนาคารอาจจะไม่มั่นใจในตัวธุรกิจบสย.ก็จะเป็นผู้ที่เข้าไปค้ำประกันสินเชื่อเหล่านั้นให้นะคะไม่เพียงเท่านี้ค่ะสำหรับผู้ประกอบการเนี่ยนะคะที่ได้รับความช่วยเหลือไปแล้วสำหรับมุมมองของทางด้านนักลงทุนเองเนี่ยนะคะก็ต้องมองหาทางเลือกการลงทุนอื่นๆที่น่าสนใจเช่นเดียวกันนะคะอย่างทางด้านของตราสารหนี้ยังคงมีความน่าสนใจในการลงทุนเพราะว่าเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยบริหารพอร์ตของท่านไม่ให้มีความผันผวนละค่ะล่าสุดนะคะทางด้านของกสิกรไทยนั้นก็มีกองทุนที่ออกมาเป็นรูปแบบ
ค่ะ
Term Fund Plus ลงทุนในตราสารหนี้โลกนะคะเพิ่มทางเลือกให้กับผู้ลงทุนที่รับความเสี่ยงได้ในระดับปานกลางกำลังมองหาโอกาสรับผลตอบแทนเพิ่มในช่วงที่เศรษฐกิจทั่วโลกกำลังฟื้นตัวล่าสุดค่ะเป็นกองทุนเปิดเคตราสารหนี้ต่างประเทศ สองพันยี่สิบสอง อี เปิดเสนอขายครั้งแรก ห้า มีนาคมนี้นะคะลงทุนโดยใช้กลยุทธ์ Buy and Maintain เน้นกระจายการลงทุนในตราสารหนี้กว่า แปดสิบ ตราสารหนี้ที่มีมากกว่ากองทุน Term Fund ทั่วไปและลงทุนในตราสารหนี้ Investment Grade ไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึงกระจายการลงทุนบางส่วนในเงินฝากต่างประเทศเพื่อลดความผันผวนให้กับพอร์ตการลงทุนเน้นลงทุนในตราสารหนี้คุณภาพดีทั่วโลกโดยเฉพาะภูมิภาคเอเชียผ่านกองทุนต่างประเทศ Invesco ASEAN Bond Fixed Maturity Fund สองพันยี่สิบสอง วี ไอ Class เป็นสกุลเงิน ยู เอส ดี ดอลลาร์นะคะในสัดส่วนประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตที่เหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะกระจายลงทุนในเงินฝากต่างประเทศได้แก่เงินฝากของ พี ที Bank รัฐยาร์ดอินโดนีเซียประเทศอินโดนีเซียเงินฝากของกาตาร์ National Bank ประเทศกาตาร์และเงินฝาก Bank of China สาธารณรัฐประชาชนจีนค่ะ
อย่างหนึ่งที่เราจะเห็นคือลักษณะการลงทุนของนักลงทุนบ้านเราเนี่ยพอมีโควิดเข้ามาเริ่มมองหาการลงทุนที่นอกเหนือไปจากตลาดในประเทศแล้วมากขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าต่างประเทศนี่เขามีโอกาสการเติบโตที่มากนะคะแล้วก็มีธุรกิจที่แตกต่างจากบ้านเราด้วยแถมอัตราดอกเบี้ยหรือแม้กระทั่งผลตอบแทนต่างๆเนี่ยก็ยังมีความน่าสนใจนะคะดังนั้นค่ะคุณผู้ชมคะถ้าหากว่าอยากติดตามข่าวสารที่น่าสนใจแบบนี้นะคะก็ติดตามได้ในรายการของเราพรุ่งนี้สี่ทุ่มเป็นต้นไปกลับมาพบกันนะคะวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีค่ะ